เพียงทานคื่นฉ่ายทุกวัน 1 สัปดาห์ ร่างกายคุณจะดีขึ้นขนาดนี้ บอกเลยต้องรีบทาน สำหรับใครที่ชอบกินคื่นฉ่ายเป็นประจำ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอก เพียงคุณกินคื่นฉ่ายทุกวันเป็นเวลา1 สัปดาห์ คุณจะเห็นถึงประโยชน์อย่างมากต่อสุขภาพของคุณ คำถามที่ว่า ทำไมคื่นฉ่ายถึงมีประโยชน์ เพราะมันเป็นพืชชนิดน้ำที่เต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และสารอาหาร มันให้พลังงานที่ดีกว่าเครื่องดื่มชูกำลัง ที่ขายตามท้องตลาด มีวิตามิน A C E K B12 อยู่เป็นจำนวนมาก และยังรวมถึงแคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม สังกะสี และเหล็ก โดยถือว่าคื่นฉ่าย ถือเป็นซุปเปอร์ฟู้ด เพราะส่วนหนึ่งของผักมีค่าเป็นยา เช่น ราก เมล็ด ก้าน และใบของพืชชนิดนี้ ยังป้องกันและรักษาโรคไมเกรน หอบหืด โรคเบาหวาน โรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ โรคตับ โรคแทรกซ้อนในถุงน้ำดี โรคอ้วน ปัญหาจากฟัน วัณโรค ภาวะซึมเศร้า และอีกมากมายที่เรายังคาดไม่ถึง ผักชนิดนี้ อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญพันธุ์ และต่อมลูกหมากของผู้ชาย และยังเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอีกด้วย บอกเลยว่ามีประโยชน์มากมายเลยทีเดียว คนที่ทรมานจากอาการท้องผูกเรื้อรัง ควรกินคื่นฉ่ายให้เป็นประจำ เพราะมันเต็มไปด้วยไฟเบอร์ นอกจากนี้ การกินคื่นฉ่าย จะช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ และทำให้สุขภาพดีขึ้นหลังจากลดน้ำหนัก ข้อมูลจาก น่าอ่าน .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ